สวัสดีค่ะมาพบกับ MEEN~ นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันเหมือนเดิม เดี๋ยวรอก่อน map ไม่ขึ้น อันนี้ก็คือไม่ได้เล่นกับเพื่อนแล้วนะคะ จะหา map ก่อน จะหาทุกๆด่านที่เล่นได้อะที่ชอบเล่น เออค้าง เออ คือเราเล่นอย่างเยอะเลยทุกคนไม่รู้เล่นด่านนู้นมั่งเล่นด่านนี้มั่งเราจะมาเล่นด่านเดิมค่ะทุกคนไม่ต้องถาม หน้าต่างหายนี่ไง เราจะเล่นแบบสร้างห้องนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่รูปคนนี้เหมือนสอนนะแต่ไม่ก็สอนหรอกงั้นก็กดที่รูปบวกนี่เลย กินข้าวแล้วก็อัดคลิปไปด้วย มันก็ให้0 Robux นะคะ แล้วก็กดสร้างเลยนะ พิมพ์แล้วก็กดอันนี้นะคะ ผมพิมพ์ไปก่อน พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลย แล้วก็กดโอเคนะ แต่ว่าอันนี้มันห้องเก่าแล้วก็กดจอยเลยนะคะทุกคนก็คือจอยห้องตัวเอง เห็นว่าเหมือนจะห้องเต็มใช่ไหมทุกคนดูนะ เนี่ยมันเหมือนห้องเต็มแต่ว่าเราต้องรอนะฮะ ได้แล้ว อาจจะค้างด้วยนะฮะ ขออภัยด้วยนะ อันนี้ เขาค้างอะทุกคน มา2 วิ <laughs> บ๊ายบาย ไปเล่นต่อแล้วทุกคนขอไม่ไอเทมนะคะ เพราะว่ามัน ค้างมาก